สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า 23 สถานที่สุดสะพรึงและน่ากลัวที่สุดทั่วโลก ตอนที่ 2 นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 เราแปะลิงก์ไว้ด้านบนขวาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ก่อนที่จะชมคลิปขอขอบคุณบริษัท KK สยามผู้จำหน่ายตู้น้ำและเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ 23 สถานที่สุดสะพรึงและน่ากลัวที่สุดทั่วโลกตอนที่ 2 13 สวนพิษ Alnwick Poison Garden ประเทศอังกฤษ สวนพิษนี้ตั้งอยู่ที่ปราสาท Alnwick Castle ในประเทศอังกฤษ สวนนี้สร้างขึ้นโดยเจนเพอร์ซี่ ดัชเชสแห่งนอร์ทัมเบอร์แลนด์ เนื่องจากเธออยากให้สวนดอกไม้ของเธอแตกต่างจากที่อื่น เธอจึงเปลี่ยนสวนดอกไม้ธรรมดาให้เป็นสวนดอกไม้มีพิษ โดยเธอเลือกพันธุ์ดอกไม้ต้นไม้ที่ปลูกล้วนแต่มีพิษทั้งสิ้น ซึ่งที่นี่ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย และได้เปิดให้เข้าชม แต่ต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัด โดยทุกๆที่จะมีป้ายคำเตือน และมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ เช่น ห้ามสูดดม เข้าใกล้หรือสัมผัสเป็นต้น 14 โรงพยาบาลทหารเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ โรงพยาบาลทหารเคมบริดจ์สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในระดับแนวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์ ที่เป็นฐานในการรักษาทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ที่รอดชีวิตมาจากการรบ และมีจำนวนมากที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งนี้ 15 โบสถ์ผี เซนต์จอร์จเชิร์ช ลูโควา สาธารณรัฐเช็ก คริสตจักรเซนต์จอร์จนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าลูโควา ซึ่งโบสถ์แห่งนี้ได้ถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่คริสตจักรในยุคกลาง คศ. 1968 เหตุเพราะส่วนหนึ่งของหลังคาทรุดตัวลงมาในระหว่างทำพิธีศพ และนับตั้งแต่นั้นก็ถูกทอดทิ้งให้เสื่อมมาเป็นเวลานานกว่า 30 ปี จนต่อมาศิลปินท้องถิ่นเกิดไอเดียจำลองร่างคนขึ้นมาคล้ายกับนั่งอยู่บนโบสถ์ ซึ่งทำเอาหลายคนหลอนและสะพรึงอยู่ไม่น้อย แต่หลังจากนั้นที่นี่ก็ได้กลายเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก 16 ปราสาทลีฟ ประเทศไอร์แลนด์ ได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งปราสาทผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในโลก สร้างขึ้นเมื่อราวปีคศ. 1250 ตำนานเล่าว่าในปีคศ.
1557 ลูกหลานของตระกูลโอคารอลผู้ครอบครองปราสาทแห่งนี้ทะเลาะแย่งชิงสิทธิ์ในการครอบครองปราสาทกัน และเกิดเหตุฆ่ากันตายในที่สุด จากการสารภาพผู้ที่ได้เข้าครอบครองปราสาทไทโอคารอล เขาเล่าให้ฟังว่าได้สังหารพี่ชายของตัวเอง ซึ่งเป็นบาทหลวงจนเสียชีวิตคาโบสถ์ อีกทั้งวางแผนเชิญญาติพี่น้องทุกคนมาร่วมงานเลี้ยงเพื่อฆ่าทุกคนทิ้ง และเกิดอีกหลายเรื่องราวจนเป็นเหตุของความเฮี้ยนติดอันดับโลก ผู้คนที่มาพักอาศัยต่างถูกหลอกหลอนจากวิญญาณแห่งนี้จนล่ำลือไปทั่วโลก 17 อาถรรพ์เกาะร้าง เกาะฮาชิมะ ประเทศญี่ปุ่น เกาะฮาชิมะ อยู่นอกชายฝั่งห่างจากเมืองนางาซากิประมาณ 15 กิโลเมตร ในอดีตเคยรุ่งเรืองมาก่อนและได้รับชื่อว่าเป็น Battleship Island หรือเกาะเรือรบ มีความโดดเด่นเรื่องทรัพยากรถ่านหิน บริษัทมิตซูบิชิได้นำกำลังพลพนักงานเข้าไปทำอุตสาหกรรมถ่านหินบนเกาะนี้ ทางบริษัทสร้างที่พักอย่างมีมาตรฐานให้กับพนักงาน เรียกว่าเกาะนี้เจริญมากๆในช่วงปี ค.ศ. 1887 ถึง 1974 แต่ว่าเมื่อถึงเวลาถ่านหินหมดความนิยมไป ทำไปทำมามีทีท่าว่าจะไม่มีกำไร บริษัทมิตซูบิชิก็จำต้องเลิกกิจการบนเกาะนี้ เมื่อบนเกาะไม่มีงานให้ทำ ประชาชนก็ต่างเริ่มทยอยออกไปทีละกลุ่มจนหมดเกาะ ทิ้งไว้เพียงอาคารรกร้างว่างเปล่า นานวันผ่านไปต้นไม้ต้นหญ้าก็รกครึ้ม เสียงที่ทำให้เกาะนี้ไม่เงียบจนเกินไปก็มีเพียงเสียงคลื่นซัดฝั่ง เสียงลมหวีดหวิว เสียงนกกาและสัตว์เล็กน้อยบนเกาะ ความเงียบวังเวงเปลี่ยนชื่อเกาะนี้ให้กลายเป็นเกาะผีได้ 18 รีสอร์ทซานชิ ประเทศไต้หวัน รีสอร์ทแห่งนี้เคยเป็นสถานที่พักผ่อนที่หรูหราและโด่งดังมากๆ แต่ด้วยเหตุการณ์คนเสียชีวิตปริศนาหลายคน ทำให้ผู้คนต่างหวาดผวา ไม่กล้าเข้ามาพักอีกเลย จนทำให้รีสอร์ทแห่งนี้ต้องปิดตัวลง การก่อสร้างต่างๆหยุดชะงักและถูกทิ้งร้างไป 19 ป้อมปราการร้างของกองทัพอังกฤษ มอนเซลซีฟอร์ต สร้างขึ้นเมื่อปี ค.ศ.
1942 ประกอบไปด้วยป้อมปราการ 7 หลัง สร้างโดยกองทัพอังกฤษ ถูกออกแบบโดยวิศวกรโยธาที่ชื่อว่ากายมอนเซล ป้อมตั้งอยู่นอกชายฝั่งออกไปราว 6 ไมล์บริเวณปากแม่น้ำเทม เพื่อใช้สู้รบกับฝูงบินกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งถูกปลดประจำการและปล่อยทิ้งร้างไปเมื่อปีค.ศ. 1958 และ 2 ปีต่อมาที่นี่ก็ได้เป็น Pirate Radio Station สถานีวิทยุเถื่อนที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก 20 โรงพยาบาลเบลลิส เฮลสตาเทน ประเทศเยอรมัน ก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1898 สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่พักพิงและรักษาตัวของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ในปีค.ศ. 1916 เป็นโรงพยาบาลทหารที่คอยรักษาทหารที่บาดเจ็บจากการออกรบ และรักษาผู้ป่วยธรรมดาด้วย แต่ด้วยความหลอนของวิญญาณในสถานที่แห่งนี้ ทั้งเสียงร้องโหยหวน เสียงลากโซ่ตรวนต่างๆนานา จึงทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไป และที่นี่ยังติดเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่เฮี้ยนที่สุดของโลกด้วย 21 โพเวเกลีย นรกแห่งอิตาลี เกาะเล็กๆตั้งอยู่ในทะเลสาบเวเนเชียน ระหว่างเมืองเวนิสกับเกาะลีโด โดยในปีค.ศ. 421 มีผู้อพยพจำนวนหนึ่งเข้ามาอาศัยจนกระทั่งถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่งจึงหนีไป ผ่านเวลามาได้ช่วงหนึ่งก็เกิดโรคระบาด ผู้คนที่ติดเชื้อกาฬโรคก็ได้ถูกส่งมายังเกาะนี้ กลายเป็นเกาะที่กักขังผู้ป่วยจำนวนมาก เมื่อตายร่างก็ถูกเอาไปเผา แต่เมื่อมีจำนวนมากขึ้น กลับโยนทิ้งไว้ตามที่ต่างๆบนเกาะกว่า 160,000 คน นอกจากนี้ในปี 1922 บนเกาะยังเคยเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลประสาท รักษาผู้ป่วยทางจิตด้วยวิธีสุดแสนทรมานและโหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นการเจาะกะโหลกทางเบ้าตาหรือการกดน้ำและช็อตไฟฟ้าเป็นต้น 22 วิหารโทเฟส ประเทศตุนิเซีย ที่นี่ถูกค้นพบในปีค.ศ. 1921 โดยนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส และพบว่าที่นี่เป็นที่ดินฝังศพเด็กเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงวัย 4 ขวบ โดยประมาณ ที่คนยุคก่อนจะนำเด็กมาทำพิธีบูชาเทพเจ้าโดยการเผา ซึ่งมีแท่นบูชาภายในวิหารแห่งนี้ด้วย 23 ตลาดมืดขายเครื่องรางของขลังที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาเช่เดฟิชเชอร์ส ประเทศโตโก ตั้งอยู่ในเมืองโลเม เมืองหลวงของประเทศโตโก ตลาดมืดเครื่องรางของขลังที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ มีสินค้าหลากหลายและแต่ละชิ้นเรียกได้ว่าทั้งแปลกและน่าขนลุกเลยทีเดียว แต่ก็คงไม่ใช่กับคนที่ชอบเครื่องรางของขลังเป็นแน่นอน เพราะที่นี่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักไสยศาสตร์ และผู้มีความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาต่างๆอย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับสำหรับตอน 23 สถานที่สุดสะพรึงและน่ากลัวทั่วโลกตอนที่ 2 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์แชร์ว่าอยากให้เรานำเสนอบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพื่อที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Wisdom Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ